ข่าวซูสี
แม่
มันแซ่บ
อันนี้คือเราจะเน้นในเรื่องของอักษรย่อ
จ้ะ
ฮอกับจอยอจอยอเนี่ยเป็นชาวต่างชาติ
อืม
พูดไทยไม่ค่อยชัด
คนเกาหลีไง
เป็นคนเกาหลีค่ะ
อ้าว
ไอจียอน
เฮ้ย เอ่ยชื่อได้ไง
แอบไปเมาส์กันว่าหนุ่มฮอเนี่ยช่วงเนี้ยไม่ดูแลตัวเองหรือเปล่า
อืม เป็นหุ่นแบบว่าหมีขึ้นอืม
หมีมาดูหมีจอยอก็เลยออกมาบอก
อืม
ถ้าเขาหุ่นดีเนี่ยถ้ามีผู้หญิงมาจีบจะทำยังไงอะคะ
อืม
ก็ไปด่า เขาแย่เลยค่ะ
ดาราสาวท่านนี้นะเป็นคนที่ขึ้นชื่อไม่ได้เรื่องความสะอาดเรื่องความสกปรก
ไปถ่ายรายการบ้านเขา คนได้ยินแอ๊กแอ๊กไปดูหนูหล่นลงมาจากฝ้าตัวใหญ่มากแบบ
ว้าว นี่ไงอีดอก
เฮีย
เฮี้ยนมาก
เฮี้ยนมากดู
ข่าวซูซีดเราแต่งหน้ามาตีมอะไรวันนี้เราแต่งหน้ามาตีม
เราแต่งหน้ามา7 โมงเพื่อที่จะมาขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์จ้า
แฮชแท็กสวยๆ